มาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ชาวบ้านเกาะตะโนดเปลี่ยนเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นทุนซื้อลูกพันธุ์ปลาสลิดที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ เริ่มต้นโอกาสต่อเติมความฝัน รายละเอียดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ได้ยินเสียงมันเข้าโทรศัพท์ตี 3ครับ ดีใจมากเนี้ยได้เลยต่อยอดได้แล้วทีเนี้ย
ที่รู้ว่ามันจะมีเงินอุดหนุน10,000เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นคิดไว้หรือยังว่าจะทำอะไร
คือทุกอย่างเราพร้อมหมดสมกเนี่ย ผ้าบงผ้าใบเราซื้อมาเป็นม้วนทำได้เป็น10 10 บ่อ
หลังเงินหมื่นโอนเข้าบัญชีตั้งแต่ช่วงเช้ามืดนายธนวัฒน์สิงห์อุปถัมภ์ชาวบ้านเกาะตะโนดตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีวัย 55 ปีรีบตื่นมาเตรียมเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อเลี้ยงปลาให้พร้อมก่อนจะนัดหมายเพื่อเดินทางไปซื้อลูกพันธุ์ปลาสลิดจากจังหวัดสมุทรสาคร
อยู่ยาวอยู่ได้เลย แบบไม่ต้องไปพึ่งอะไรมากขอให้มีลูกปลามา4 โล 5 โล 3 โลเราก็ขาย ใช่ไหมมันก็มีเงินหมุนโดยที่ว่าหมุนไปในตัวของมัน
เพราะต้นทุนที่ธนวัฒน์มีคือพื้นที่อาศัยอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำรวมทั้งมีประสบการณ์เลี้ยงกบปลามาหลายชนิดจนมาพบว่าปลาสลิดเป็นที่ต้องการของตลาดราคาดีสามารถแปรรูปเป็นปลาสลิดแดดเดียวเพิ่มมูลค่าได้อีกนี่จึงเป็นไอเดียที่วนอยู่ในหัวหากมีต้นทุนเข้ามาสักก้อนก็สามารถเริ่มอาชีพที่มั่นคงต่อได้ทันที
มันไม่มีเงินแล้วมันไม่มีขายแถวนี้ คือมันไม่มีขายตรงนี้เราอยากซื้อแค่ที 2,000 ตัว 3,000 ตัวนี้ไปซื้อสมุทรสาครไปซื้อที 5,000 5,000 เนี่ยเราก็ไม่มีทุนแล้ว
เงินหมื่นที่โอนให้เมื่อปลายปี 67 จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้ธนวัฒน์คนขยันที่เตรียมความพร้อมรอโอกาสมาต่อเติมฝันก้าวสู่ความมั่นคงด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนับเป็นความหวังที่สร้างโอกาสครั้งใหม่จากโครงการเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยสร้างงานสร้างอาชีพและต่อยอดชีวิตได้เป็นอย่างดี